สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับบรรยากาศตอนสายๆนะครับ มื้อนี้ก็ร่างมีแดดครับผม บรรยากาศตอน ไถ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 นะครับผม เดี๋ยวเพิ่นก็สิเทอัน เดี๋ยวเพิ่นสิเทอัน คอนกรีตนะครับผมพี่น้องครับ ควบคุมโดยป๋าอำนาจนะครับ ป๋าอำนาจมือหนึ่งของเรา อุ้ยสุดยอดสุดยอด นั่นนะกระเทสนั่นเลยพี่น้องโอ้ย อาณาจักรสาวหน่อย สู้ต่อไปครับบอสให้กำลังใจ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ 188 บาทนะครับไลฟ์สดกลุ่มปิด 4 วัน 31 1 2 3 นะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่สะดวกไปหน้าเวทีนะครับผม ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจกับทีมงานสาวหน่อยเพชรบ้านแพง นะครับผม พี่น้อง เดี๋ยวก็เทพื้นครับ มาเบิ่งทาง เดี๋ยวก็เก็บเวทีนะครับ ทีมงานเรา กำลังจะเก็บเวทีนะครับ อู้สุดยอด สุดยอด เตรียมแล้วบ่ ครับใส่เหล็ก อย่างเดียวพี่น้อง ใส่หมดบ่ขั้นเดียวนี่สองขั้นบ่ อ๋อ สุดยอด มาตรฐาน พุ่น
มันเอียงข้างนะ มันเอียงข้างเลยเดี๋ยว อย่าลังโยกย้ายอยู่
เดินทางจากโมงแบ่ง เดินทางจากโมง ฮะ บายบายแล้วเนาะค่ำๆเนี่ยแล้วเนาะ ซ้ำกันมือนั่น
ตามครั้ง ครั้งเปิดมือใดออกครั้งเปิดยังไงออกยังนั่น
ตามน้ำมันบ่ข้างน้ำมันบ่
อันเขาเปิดกี่พอเดี๋ยวเขารถไฟนี่ล่ะ
เออ
เอาไอ้รถแห่เจ้าไปทำมาละ
ขับรถแห่ก็สบายแล้วขับรถแห่
ผู้ใดขับรถแห่ ไปนำกันเลยแม่นบ่นี่
ครับแม่น
โอ้ เอารถแห่ไปนำนะครับ
มาชมรถแห่คืน
ฮะ
มาชมรถแห่คืน
บ่
มาสำรวจเบิ่ง
บ่
เพิ่นมาเช็ค เพิ่นมาเช็ครถว่ารถ
เป็นสภาพแบบไหนฮะ
ยังเหมือนเดิมไหมครับ
อ๋อ ทางนั้นก็เพิ่นสิเทคอนกรีตแม่นบ่นี่ ครับพี่น้อง ยอดนะครับผม สุดยอด ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็กำลังเก็บของครับผม จวดจาดฟาดบึ้มครับ จวดจาดฟาดบึ้ม 31 1 2 3 เจอกันแน่นอนนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับผม ทีมงานพี่น้องทางอุบลกำลังสิเก็บของนะครับพี่น้อง ยอด ยอด อิหยังกุ้ง ป๊าด ชุดลำไผนี่คืองามแท้ สีนี้สวยอะ
ลำไผนี่ล่ะ
ป๊าด ใส่ได้บ่ล่ะแม่
ได้จะขยาย
แล้วแล้วบ่ โอ้ ยากตายมันแท้ หิวข้าวแล้วเด้นี่ ให้มันนำไปบ่ ให้มันนำไปบ่ มันสิเครียดอีกแล้ว กินกับหยังนอก ข้อยถ่ายมีเทคนิคอยู่ อู้ นี่แหละของแซ่บ ป๊าด
ส้ม ส้ม ส้มกับอ่อม
เอากิน กิน กิน
<laughs> ป๊าด มากินนำกัน กินนำกัน
ข้อยมีเทคนิค
ข้อยมีเทคนิคถ่ายอยู่ ข้อยบ่ให้เห็นนมแน่นอนล่ะ
โอเค โอเค
ป๊าด ครูตองคืองามแท้มื้อนี้
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลย
มองได้
มองใดคะ
ทุกหม่อง
ทุกหม่องเลย
สิได้ไปกรุงเทพฯเด้ เพิ่นก็เลย
จ้า
เฮ็ดสวยเฮ็ดงาม
จ้า จะไปกินข้าวได้เลยนี่
ข้าวร้านนั่นนะ นะครับออม
ออมแซ่บเด้อ
มา
ไอออม
ไปหน่อย
เออคันแม่นุ่ยแซ่บอยู่เพราะว่าหยัง เราหนักอันสู้รถ
แม่นอยู่ดอกเห็นที่ใส่ว่าจะตกใจ
รสดีบ่
เอ้าเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่เพิ่น มามุงหลังคาบ่นี่
แม่นแม่นแม่น
หลังคาแม่น
โอ้เอาสิแล้วแล้วตัวนี้
ที่หลังค่ะ ใกล้แล้ว
กลับมาพอดีได้อยู่
อืม ทางพุ่นก็กำลังสิเทอันเทพื้น
เพิ่นดอกมันไม่เท่าที่เท่าก็อยู่น้ำดินน้ำหยาก่อนเนาะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องเพิ่ง เอากันดีเนาะกับโทรศัพท์นี่เอากันเบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ มันเป็นจั่งไหนเดี๋ยวนี้ ซื้อให้จัก3เครื่องก่อนนะ ขอบคุณค่ะมันสิว่าแหละ อิหยังเกาะ
กางเกงยีนเพิ่นให้ไอ้ผู้โดมไปตัดขาให้เฮ็ดเป็นสามส่วน
อืม มื้อวานนี่เห็นอยู่
ผมมีหลายผืนผมจะเอาให้เราเฮ็ดให้อยู่ดอกเลย
ป๊าดใส่ส้งยีนส์มื้อนี้ห่าแดกดาก
นี่บอกที่ว่าเอาไปเฮ็ดน้ำผู้โดม โอ้ของใครหลายผืนอยู่ไอ้เดี๋ยวให้เราไปเฮ็ดให้อยู่ดอก แม่น
ใส่เฮ็ดงานก็ได้ แม่น อุ๊ยรอขนาดเลยรอชิบหายเลยวะ
รอชิบหายไปบ่
รอชิบหายไปบอดเลย หน้าใสเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เฮ้ยมักสาวนะครับ
มักจะสาวจะได้มีเมียแล้ว
โอ้สาวกับเมียนั่นแหละ
โอ้
จะมาหู้สูตรแล้วลงไปกรุงเทพเดี๋ยวนี้
เฮ็ดหยัง
ฮอเลยต้องฮออย่างเดียว
แม่นหัวหน้าอย่างเดียว
คือจังคนก่อสร้างเลย
ซื้อนั่นไหมอันคือพวกอันเห็นว่าเขาอันติดเห็นตาไหม
อืม วอร์มวอร์มวอร์ม วอร์มคุ้มหน้า
มันสิ่งยากนะ
สิทาครีมอยู่บ่นี่
อะไรครับ
สิทาครีมอยู่บ่นี่
ทาครีม
สิทาครีมอยู่บ่นี่
จังไหนครับหน่อยเดียว
เพราะว่าหยังบ่กล้องเขาน้อยขาแม่แล้ว กินกาแฟแต่เช้า <coughs> นี่ครับพี่น้องนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ
ที่ว่าเอารถเป็นมาส่งน้ำแข็งว่าเรา
ท่านนี่ก็สิมุงหลังคาพี่น้องนี่ น่าจะมุงหลังคาครับ อืมครับพี่น้อง เฮ็ดหยังเฮ็ดรถบิ๊กบ่ โอ้ก็สุดยอดแล้วเนาะ รถบิ๊กมันต้องมีแนวเย็นเปิดแอร์ให้ตัวมิกจังบ่มันจังบ่ร้อน ป้าอำนาจกำลังเคลียร์งานครับพี่น้อง เพิ่นสิไถ เพิ่นสิไถออกมานี่นะครับพี่น้อง โอ้ยเห็ด เฮ็ดหยังพอน่ะ
เฮ็ดแล้วคันบักแตงนี่เป็นยัง
แม่นบ่ เว้าอีกก็ถูกอีกพ่อเอ้ย นี่ครับพี่น้อง ไถออกมาครับ
อีต้อง
พู้นไปแล้วพู้น บ่ได้ยินดอก
ไปนั่นบอก
เออ
เอาอีต้องมาหา
<coughs> พู้นเตรียมความพร้อมแล้วครับพี่น้อง มาเฮา ตอนนี้ก็กำลังเก็บของครับพี่น้อง เดี๋ยวไปกินข้าวมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับผม เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ เริ่ม พู้น กินข้าวแล้วบ่ ฮะ พี่น้องนะครับผม เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปหากินข้าวก่อนครับผม เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่ม พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับผม